ทักทายสบายดีพี่น้องพอกันอีกตอนแรงๆพี่น้องเลยฝนกระเซมาเลยพี่น้องเฝนร่มฝนเมื่อยว่าล่ะตึ๊บเลยพี่น้องฝนล่มมาล่ะตอนแรกก็จะกินข้าวก็ยังแบบเบิ่งก่อนพี่น้องเลยไปทะเลมาไปเท่าฮะมันทะเลอ้อมเล่นอ๋อเบึ้งว่าไอ้โจงโอ้โหมันโจงว่าไอ้เจิมันไปกินข้าวเพื่อนลูกสาวเพมันดูคาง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 เพื่อนเพื่อนปากแขกพี่น้องเลย กันองไอติมมไละออมแล่นนะสันอ,ออมแล่นเนี่ยญามนี่แล่นร้ายเป็นพร้อมเป็ห้อมกับคอกมวากรกเนี่ยรมมอะไรพี่น้องเนี่ยฝรมมาเลยเลยลมจัดถาดพี่น้องลมจัดถาดเออวันนี้ฝนก็ที่บรลอุิพี่น,น้นอ,องเลยนอวันเสารเขาขวัวเห็ดกับขขาวกินแต่เรื่อยไม่ถาวกินเขาวอะไรก็เรียว่าบริเุทธิ์ไ่ได้ลงนัดกัสื่อไอ มันออกไปล่นบ้านมู่มนซื่มของกินซุกมากเนาะก็เลยบอกวันเหตุกินมาเลยมีแต่กินเนาเขากินซุกซื่อมานปลาลมแพงเ้อรดแล้วนนีเลยในประกาศไพม่น้อประกาศหาการคบการเขียนมาห้ไม่เท่ากินไม่ากินกินเขร่มั มาเมามาเยจ้าเรือก็ไฟกันรับเลยต้องเตรียมไว้ควบแล้วต้องเ้อเตรียมควบอย่างไไฟรับเลยเดายเห่อนมือห่อนพี่ดึกห่อนพี่ค่อนคาห่อนแน่ห่อนจนแบบอันนี้สี่สิบองศาประมาณนี้หละ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขงมาดังเลยมาเรียงมาเรียงเครื่องเรียงเครื่องเครื่องเขาลถมาแล้วเครื่องเครื่องเขาเครื่องเขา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 มากันยกเขาเลยเขามายกเขาเขามายกเขาวังมือว่านมือซื่งกัดมอเสียพี่น้องเลยเอาป้าไปนี่ฟ้าไปข้างๆนี่ หมอเสียไปหาด้วยคนขี้รักกับอุ้ยรักหมอพี่น้องเลยเสียหน่วยเสียบสี่หน่วยเนี่ยเอาหอยไปแถวนี้แหละเกลียบร้อยเอาไปเอาเต้หมอ้ออแปลกๆหม้อเป็นฉากกระเบื้องไม่หมายเขาบอกหลอกฉากกระเบื้องน่ะท่านฉากกระเบื้องไม่หมายเขาเอาไปเดียวเหล็ คำไม่เท่าแม่นั่นาไม่บอกเนาะขันสักสักดิ์ด้วยไม่หมายเพิ่นเอาไอ้คนสิลักเอาไปเนี่ยไปเฮ็ดไอ้เฮ็ดไอ้เครื่องไอ้ช่างก่อไอ้อันขาขายดีนะเรียบร้อยบอลมือหนึ่งบริจีเขาบริกิเขาแรกเนเหียบร้อยอิ่มเหรอคำไม่เท่าอิ่มเลยที่อันนี้อันอิ่มเลยเฮียเด็กกินเลย วินรงน้นเรากินของกินซุกเราเนี่ยไปแาวล้วก็มาอยู่น้นนะาพี่น้องเอาปลาไม่งั้นหมู่องไปเสิันมันขาดต้นะตาลายมัรอายป่าปาเปนปลาดุกไปถวล้วกัหาล้วมาผักพรอนไหนอยเลยนะม,เลาลมาผักพอร,พร,าากพอ,รอยู่ในเรือนประวัตินี่แหละแล้วก็มานอะไรเกือบสองกษัตยิย์เลยเน,ะนาะหาแล้วอยู่นี่แหละ อยูยอย่เฮือนได้แล้วก็วัดหัวงพิพัฒอยู่กับลุงวัดนั่นแล้วก็อยากก็อยากให้มาอยู่พี่อยู่มาอยู่พี่มันต้องเอ้ยเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเฮ็ดยาแล้วก็แต่งกินให้เหล่าน่ะเนาะขันคือขันบุ่มไมเหล่าก่ะมันกัดมันง่ายๆกินน่าก็กินแล้วไปอันนี้เราตอนตอนเสาร์ตอนเชติเรากินตอนเสาร์ตอนเชียงตอนแรกเนาะอืมใครคนว่าอยู่พี่คนแบบมันสบายอากาศดีเยอะสั่นเนาะถ้าขนามากินวุ้นเสอากาศดีเยอะสั่น น็ไย้ดูนายไปดูคอนตอบเมื่อไหร่าชลลงไปลุ่มเมน่อไหร่ไปมันห่อนนะพี่น้อหนุยว่าชลลงไปให้ขอคลิปส่วนหนังบอลแหละหนังบอลมาหากันก็เลยว่าหยุดกันบอนเล้มือหนาทั้งไปแต่มันห่อนห่อนจนเกิดออกแรงจนแสบตาอืมออกแ้งจนแสบตาตรงนั้นกามามื่อไหร่บนขอขอไปเล่นขอไปเล่นบาดมือบนตรงนั้นก็ได้ ขึ้นไปพึ่นไปประมาณสองสมุงเนี่ยไปประมาสองสมุงเนี่ยแล้วก็ะสายดกันนองนัดกับเล่ากัสีเสาสีสอบส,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 สีเซงเนี่ยน,น,นี่าณอาทิตย์หน้ากับเซ้งเซงจบสั่นมอหกมอ <c oughs> คลิปนี้ผมไม่ยั้งพี่้องเลยแล้วกระสายเบิงน,นองนัดอัยุตอนเพ่นหกเดือนกับสี่หาวันเนาะวันไหน บันทึกภาพไว้โอ้ยเพราะว่าันถึกภาพไว้หลายแต่อยู่ในโน้ตบุ๊กคนงัดเทือนจะเข้าจะสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาง,งัดเทือนเทือนมาท่านแล้วก็ง,งัดในโน้ตบุ๊กไปกัเดือเป็คนเอาในเฟซต,ต่อมากกันได้ภาพลองนัดหกเดือนเนาะได้เสียพี่น้องเบิรงโอเคพี่น้องไปเบิรงนน้ำกันพี่น้องอพอวันเกิดเลยเก็บภาพวีดีโอไว้ตอนลองนัดเป็นเป็นคนจงจำเนาหายเพลินตอนนี้เพินอายุได้หกเดือนกับสิบห้าวันเนาะนะ อนนี้กาตอนตอน้องนัดไปเกิดดูเกขายูเซโนโ่พี่หน่อยเกิดเลยประมาณยูเซโน่ประมาณสามสามเดือนสามสี่เดือนเนี่ยพี่น้องเพ,าพาราะวันกับเอาไปอยู่น้ำอยู่ประเทศไทยพี่น้อยตอนนี้วีดีโอนี่เพราะวันอยู่บางพี่นะน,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 น้ำแดงสมุทรรปาก,การ ดู่ซอยบตาตตาเอ้อยูซอยซอยนดียวกอบแกน้ำแดงนี่แรละเนาะตอนนี้เราไไรอายุไหรครบเกินครับสีขาวันตอนแรงกาชีวิตกาพิ่งเนาะออกได้เป็นอ่อยมากฮาปีกับเพิ่งไล่รองนัดนี่แหละดูวไล่รองนัดเดดพราะว่าดอกงนี่กัอายุฮาปีพอดีเอาหน่งไล่รองนัดมาเนาะไล่รองนัดมากกว่า พี่ที่หากระดับนีครับซีกิตอนลาลินการ์นี่ไปดูน้ำแดงกับเป็นโอขาะี่นเลยขายเปลี่ยนปลาเผาเในหน่อยด้วยนเปิดหา,าดขายน้ำผึ่งเนาะสูงไปหนองนัำก,กับอะไรเลีเ่ยนเลี่ยนพ่อหนึ่งอยู่ลูกเลี้ยนทันติพักเนาะทันติพักแล้วน้ำแดงเลย ตอนนี้ตรงนั้นกันอยู่ในสิบปีไปยาวสิกยาวสิบหเก็บภาพให้เพื่อนวีดีโอนี่กัพาดไว้เพื่อนเซฟลงใน YouTube แล้วก็ให้เพื่อนเพื่งบตอนเป็นไงเนาะตอนนี้มันสีเสียอีกเพิ่งนตอนเป็นไงเป่นปลกขอบแล้วก็ไม่รู้ไม่ตอบเพิ่งามเพื่น เป็นจงไดพี่น้องน้องงัดตอนอยังหน่อยกับตอนใหญ่แตกต่างก,ากนันบ่พี่น้องตอนอยังหน่อยอย่างง่ายง่ายนะโอเคพี่น้องมนถือเป็นควาต้งใจเพิ่นการมาวันกันมกักบันทึกภาพตอนแรกเกิดเดืนเดือนสอง 3, เดือนสามเดือนต้นหอดเออบวชอีออนหาปีบันทึกมาตลอดถากอยู่ในโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กกระถือเขาหลัก เขางัดเทือดเนี่ยงัดเทือดล้างนี่แหละก็าลักกันไปก็เลยบูมี่ผ่าเป็นส่วนเขาหลงนิ้วติดตามติดตามตอนคลิปหนาประวันิิงเลือดเลือกเอาผ่าที่ว่านั่งน้อยเขาหลงนิ้วตอนสมัยพันยูกับแม่เป็นะอันแม่เป็นกระยูไอ้ตะเก่งกระยูยซอยวัดด่านเจ้าด่านดูกันยาเห่าส่วนั้นเนาะเนาะสิบบันทึกเขาต้องจำมาสิแหละเพราะว่าันไขึ้นไปพันกับเฉดิมเบิง เบิ่งสองพอเพิ่นเนะาะเบิ่งสองพอเพิ่นกันพี่น้นองเอฟซีอยากเกอฟก็ต้องจำเนี่ยเปิดส่องยูทูบพี่น้องเปิดส่อง <c oughs> อยูทูบไว้เขามีภาพยันต์เนี่ยมีภาพยันตมีวิดีโอยันตเอา,ากับโลกไว้มันก็บมาถึกนพรามจังทั้งว่าเช้าศุกร์เปิดบบว์อะไรเปิดศาลอะไรก็ตามกับก,บดก็ดีกว่าดีกว่าเฟซบุ๊กเลยพี่น้องเนาะเฟซบุ๊กก็ยังว่ามันก็นโอเคคือกันแต่ว่ายูทูปมันโอเคกว่าเนาะ มานำเสนอเท่านเนี่ยเด็กเปน้อกไงคลิปนี้กับบุมบิยังดอกอะไรคนจิตตกหละเนาะกัสิซเนล่าไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบใจขอบใจที่ได้รับชมจนจบคลิปสบายดีบาย,บาย